สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะ คุณ FC ทุกท่านนะคะมานะคะ มากินข้าวกับป้าออนนะคะ มากินข้าวกับป้าออน โอ้โธ่เป็นผู้ใดเนาะอันนี้เนาะ
มาค่ะ แซ่บหลาย
ผู้ใดนี่ลุงเสือ โอ้โธ่หวัดดีคุณ FC หน่อยลุงเสือ
สวัสดีครับ
ครับลุงเสือกินข้าวนะคะ กินข้าว อันนี้ก็แอดแหม่มนะคะแอดแหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะกินข้าวค่ะ
แอดแหม่มกำลังกิน
กลัวอ้วนมากเลยค่ะ
อันนี้ก็คุณย่าพานะคะ
ไป
คุณย่าพาเนี่ยนะคะ กำลังกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลย คุณย่าพาอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
โอ้ยไม่ฮ้อน
คุณย่าวันนี้กินข้าวกับอะไร
ลาบปลา
ลาบปลามาค่ะ มาดูว่า ฝีมือคุณย่าพานะคะ ลาบปลา นี่ค่ะ โอ้ยน้ำลายเฮียเด้พ่อแม่พี่น้อง
นี่กัดอันนี้ใส่นี่กัดอันนี้ใส่นี่
นี่ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้หมกเนาะค่ะเนาะ
ลาบกัว ลาบ
อ๋ออันนี้คั่วนะคะคั่วลาบปลา
ปลาลาบ เอามันมาใส่ด้วย
เนี่ยคั่วลาบนะคะ ลาบปลาคั่วลาบ
มันตุดมันปิ่งบ่
คั่วลาบอันนี้นะคะ ลาบสุกแล้ว
เจอได้
อันนี้ก็จะเป็นหมกนะคะหม
แค่จับจังบติกนะ
กไข่ปลา นี่ค่ะ
อยู่ไกลอันด่างเด้
หมกไข่ปลา แล้วก็ห
ไข่ปลานี่ไข่ปลา
มกไส้นะคะ ไส้ปลานี่ค่ะ
ไข่มัน
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ เป็นมืดๆ เดี๋ยวป้าออนให้ดูนะคะ นี่เป็นลาบนะคะ ลาบ โอ้ยน้ำลายเฮียเด้พ่อแม่พี่น้องเลย นี่นะคะ มาเด้อค่ะเด้อคุณ FC ทุกท่านนะคะ มากินข้าวกับป้าออนนะคะ นี่นะคะ ลาบปลา ลาบปลา ลาบปลาขาว ปลาหัวแข็งแล้วก็ปลา
ปลาคูล่าม
โคลาม ปลาโคลามนี่นะคะ ย่าพาคุยใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยเป็นตาแสบแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ อันนี้ก็ลาบซุกเนาะค่ะเนาะ ลาบปลานั่นแหละค่ะเอาครัวค่ะครัว แอดแหม่มกินใหญ่เลยค่ะกำลังหิวค่ะ ข้าวเย็นนะคะ
เขาเที่ยงหน่อย
วันนี้ข้าวเย็นนะคะ ก็จะมีเนี่ยนะคะ ก็ผักกับก็จะมีมะเขือเนาะค่ะเนาะมะเขือ เก็บมาจากสวนนะคะ สวนย่าพาที่ปลูกไว้นะคะมะเขือ ลูกใหญ่มากค่ะ มะเขืออ่อนนะคะมะเขืออ่อน นี่ค่ะ ก็จะมีมะเขือพวงด้วยนะคะ เนี่ยมะเขือพวง อันนี้ก็เก็บอยู่ที่สวนย่าพานะคะ มะเขือพวง แล้วก็จะมี นี่นะคะลวกข่าอ่อนเนาะค่ะเนาะ
เอาอยู่บ่มือ
นี่ค่ะ ข่าอ่อน ข่าอ่อนค่ะเอามาเลยลุงเสือมาถามว่าเอาไหมนึ่งฟักทอง เอามาเลยเอามาเลย
ว่าแล้วมาอื้อดิบนี่แหล้ว กินกับลาบปลา
นี่ค่ะแอดแหม่มกำลังกินใหญ่เลยนะคะ มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ชีวิตคิดหน่อยค่ะ
ตัดมาแล้ว
โอ้ยเป็นตาแซ่บหลายค่ะวันนี้กับข้าวแซ่บแซ่บค่ะเนี่ย หากินยากนะคะลาบปลาบ้านเราเนาะค่ะเนาะ นานๆกินนะคะนานๆกิน ก็จะมีสุกด้วยดิบด้วยนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้คนที่ว่าชอบกินเนาะค่ะเนาะ อันนั้นกระปุกอะไรย่า
พริก
กระปุกพริกขั่วถ้าไม่เผ็ดก็เพิ่มได้ค่ะนี่นะคะ ย่าพาเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ชอบรสเผ็ดๆก็ใส่ได้ค่ะ โอ้ยเบามากแล้วก็อยากแห้งๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตไปกินก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะขอบคุณค่ะป้าอรขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะหิวมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ